สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรานั้นจะมากันแบบสั้นๆสักหนึ่งคลิปนะครับโดยตัวผมเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอข้อมูลบางอย่างนะครับที่น่าสนใจก็เลยอยากจะนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะโดยเรื่องมันเริ่มจากการที่ตัวผมได้ไปค้นหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับพวกรถเก่าๆรถในอดีตอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วในเว็บไซต์หนึ่งเนี่ยเขาก็มีการจัดอันดับเรื่องของรางวัลเรื่องของความดีเด่นของรถในแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยแหละโดยชื่อของเว็บไซต์เนี่ยชื่อว่า Bike of the Year Thailand นะครับซึ่งในเว็บเนี่ยเขามีการจัดอันดับหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวแล้วก็มีหลากหลายปีนะตั้งแต่ปี 2009 ขึ้นมาเลยอ่ะคือแบบทุกปีเนี่ยจะมีการจัดอันดับนะครับโดยให้ทางค่ายรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยส่งรถเข้าประกวดโดยการให้ทางทีมงานเขาได้ลองขับขี่รถของค่ายนั้นๆนะครับจนมีการจัดอันดับหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์เลยแหละแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง Best Family Fashion ในปี 2022 ครับใช่ครับไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะ Suzuki Smash 115 fi Next Edition นี่แหละครับที่ได้รับรางวัล Best Family Fashion ในปี 2022 จากเว็บไซต์ Bike of the Year Thailand โดยปีก่อนๆเนี่ยจากที่ไปดูมานะครับอย่างปีที่แล้วหรือว่าปี 2020 เนี่ยจะเป็นของ Honda Super Cub นะครับคือสีสันของตัวรถเนี่ยก็พอเข้าใจได้นะว่าทำไม Super Cub เขาถึงได้เนาะเพราะว่าแบบสีสันเขาจัดจ้านจริงๆแต่ในปีนี้พวกเขาก็คงต้องแพ้กับ Smash 115 fi Next Edition คันนี้ที่สีสันเนี่ยจัดจ้านกว่าเยอะเลยครับ โดยรายละเอียดของรางวัล Best Family Fashion เนี่ยก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าเพราะอะไรถึงได้ เพราะสีสัน เพราะดีไซน์หรืออะไรนะ คือในเว็บไซต์เนี่ยก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเพราะเหตุใดเจ้า Smash 115 fi Next Edition คันนี้ถึงเป็น Best Family Fashion ในปี 2022 จากที่ผมไปอ่านรายละเอียดของการประกวดเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะมีแค่ Smash 115 fi Next Edition คันนี้ส่งเข้าประกวดแค่คันเดียวก็ได้เลยได้รับรางวัลนะครับ เพราะว่าเขาก็มีรายละเอียดอยู่นะครับว่าเฮ้ยคุณจะต้องเปิดตัวในปีนี้เท่านั้นนะครับถึงจะได้ประกวดแบบนี้ หรือว่าคุณจะต้องเป็นรถสไตล์นี้เท่านั้นอะไรเงี้ยรายละเอียดมันเยอะมากนะครับก็นั่นแหละผมจึงไม่สืบค้นต่อนะครับเพราะว่าทางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จัดให้เจ้า Smash 115 fi Next Edition คันนี้เป็น Best Family Fashion 2022 ไปแล้วนะครับซึ่งดีไซน์ตัวรถเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็พอไปวัดไปวาได้นะครับแต่สีสันตัวรถเนี่ยมันก็แฟชั่นจริงๆนะเพราะว่าสีสันเขาหลากหลายจริงๆนะครับคือดูยังไงสีสันของตัวรถเนี่ยเจ้า Smash 115 fi Next Edition คันนี้ก็จัดจ้านกว่าแน่นอน และที่จัดจ้านกว่าสีสันเนี่ยก็น่าจะเป็นราคาที่ขายหน้าร้านนะครับซึ่งผมไปเจอตารางมาแล้วนะครับรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับโดยรุ่นเริ่มต้นที่เป็นดัมเบรกล้อซี่ลวดจะมีราคาอยู่ที่ 47,900 บาท ซึ่งราคานี้ก็ถือว่าค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับส่วนถัดมาเนี่ย 18,900 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นดิสเบรกล้อซี่ลวดนะครับ ส่วนรุ่นดิสเบรกล้อแม็กเนี่ยราคาจะโดดขึ้นมาเป็น 54,000 บาทนะครับ เป็นราคาที่เข้มข้นมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวสีขาวแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ดิสเบรกล้อแม็กเหมือนกันนะครับ ราคาจะแพงขึ้นมาจากตัวล้อแม็ก500 บาทนะครับ เป็น 59,000 บาทนั่นเอง เป็นราคาที่ผมเคยพูดเอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยผมเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ ราคาเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้หรอกมัน 30,000 กว่าบาทเอง Smash ผมเคยเห็นมาอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือ Smash 115 fi Next Edition ครับจำไว้นะครับว่า Next Edition ครับผมมันเป็นตัวใหม่นะครับ ราคามันก็เลยเป็นแบบที่เราเห็นนี่แหละครับ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ แล้วก็ร้านอื่นๆเองเนี่ยราคาก็คงประมาณนี้แหละครับ จะไปหาร้านถูกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จะแนะนำที่ไหนเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าลองหาดูแล้วกันสำหรับคนที่สนใจ Smash 115 fi Next Edition คันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และหากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ